นอยู่ในใจ ตื่นมาเป็นวันเก้าค่ำครับวันนั้น วันเก้าค่ำผมทำทั้งวันเลยครับ ทำจริงๆทำให้ติดต่อ ผมไม่ทำการอะไรทั้งหมดเมื่อสร้างจังหวะก็เดินจงกรมเมื่อเดินจงกรมก็สร้างจังหวะ วิธีนี้ ไม่ต้องนั่งหลับตาอย่างที่วิธีทำมาอย่างก่อนๆนั่นนะ วันเก้าค่ำทำทั้งวัน ตอนเย็นมาก็ไปอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็มาทำ จนอยากนอน อยากนอนก็ต้องนอน นอนตื่นแล้ว ประมาณจากสามชั่วโมงนอนครับ นอนตื่นขึ้นมาผมก็ทำอีกแล้วล้างหน้าแปรงฟันก็ทำอย่างเดิมนะเมื่อรู้เช่นนั้นเนี่ยครับมันเกิดสะดุดใจมันคิดถึงพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายคนที่ตายไปแล้วนะครับ มันไม่รู้ เกิดมาเสียสมบัติเสียชาติ น้ำตามันไหลมามันเป็นปีติครับ เมื่อมันเป็นเช่นนี้เลยครับ ผมก็เลยทำอยู่นั้นนะ พอดีทำอยู่อย่างนั้น อาจารย์หลวงพ่อบันทองท่านเลยไปให้อารมณ์ ท่านก็เลยไปไปไปย่อไปหยันเหมือนบ้านผมก็เรียกว่าไปตำหนิ ที่ว่ายังไงก็ได้ทำสมน้ำหน้าท่านว่าอย่างนั้น พอดีหลวงพ่อวันทองว่าสมน้ำหน้านี่เอ๊ะ ผมก็เลยกลับแนวความคิด เอ๊ะทำไมหลวงพ่อนี่พูดอย่างนี้ แม้เรารู้ธรรมะมีความสงสาร ในสรรพสัตว์ทั้งหลายหลวงพ่อทำไมว่าสมน้ำหน้าให้เรา ผมก็เลยเลยคิดขึ้นเป็นความใหม่แล้วบัดนี้ ปีตินั่นก็เลยค่อยลดลงลดลงแต่มันเกิดความรู้ขึ้นมาบัดนี้ ความรู้สนิทมันฟุ้งขึ้นมาทีหลังนี่แหละผมไม่รู้มันครับ มันรู้ไปทุกแง่ทุกมุมครับ รู้ไปแม้มันรู้จนไม่มีทางสิ้นจบครับ ผมเลยไม่ได้รู้ความคิดมันก็เลยเข้าไปในความคิด อันนี้แหละที่ผมว่าอย่าเข้าไปในความคิด ตอนที่ผมรู้ตอนนั้นรู้ตั้งแต่ตอนเช้าครับจนถึงหกโมงเย็นเนี่ยครับไปอาบน้ำครับมันรู้มันเป็นวิปัสสนูผมไม่รู้วิปัสสนูครับ วิปัสสนูนี่สมมุติให้ฟังครับเหมือนกับคนเป็นบ้า ผมมาทำความเข้าใจกับเพื่อนทดลองดู เหมือนกับคนบ้าถ้าคนบ้าเป็นบ้า เราจะเอาไปโรงพยาบาลคนบ้าต้องพูดมาเราไม่เป็นบ้ามันไม่อยากไปโรงพยาบาล เพราะมันไม่อยากกินยาครับมันไม่รู้จักมันเป็นบ้า หรือสมมุติอีกอย่างหนึ่งเหมือนกับคนกินเหล้า คนกินเหล้ายิ่งกินก็ยิ่งเมา แต่เราไปห้ามคนกินเหล้า สมมุติว่าเป็นพี่ชายเราก็ดี หรือเป็นเพื่อนเราก็ดี เป็นอ้ายเป็นลุงเราจะเป็นอย่างก็ตามเถอะว่าอยากกินเถอะเหล้าเนี่ยมันเมาพอแล้ว คนเมาเหล้านั่นบอกว่า เราไม่เมา เอาไม่ให้เรากิน มันเป็นอย่างนั้น ยิ่งกินก็ยิ่งเมา คนเมาเหล้า ตอนผมเป็นวิปัสสนูนะผมก็ยิ่งพูด โอ้โถมันมีความสามารถ ที่จะไปแก้ปัญหาคนนั้น ไปแก้ปัญหาคนนี้ ยืนบางครั้งบางคราวผมเดินจงกรมยืนแสดงธรรมครับ ยืนแสดงคนเดียวแสดงอยู่ในใจ แต่มันไม่ออกเสียง บางครั้งมานั่งสร้างจังหวะ มันก็ยังแสดงอยู่อย่างนั้น แสดงให้เทวดาฟัง แสดงให้ผีฟังอะไรมันไม่รู้นะ เป็นอย่างนั้นนะครับ คนเป็นวิปัสสนาก็รู้วิปัสสนา คนเป็นวิปัสสนูไม่รู้วิปัสสนู ผมเองอันนี้คนอื่นอาจจะรู้ก็ได้ เม็ดสำหรับผมเอง ผมเป็นวิปัสสนูผมไม่รู้ ตอนเย็นมาไปอาบน้ำ อาบน้ำผมมาเดินจงกรม ที่ระยะผมเดินจงกรมทางเดินจงกรมนั้น ประมาณจากสามวาหรือสามวากว่านี่นะครับ มันมีต้น หมักทัน หมักพุทธานี่ครับ แล้วก็ต้นสมพอ เดี๋ยวต้นข่อยนะครับ มันตรงกัน ผมก็เดินจงกรมอยู่ที่นั่น เดินไปเดินมา ผมไม่เคยเห็นความคิดผม แต่มันคิดอยู่นะผมรู้ มันไม่เคยดูความคิด เดินไปเดินมา มันคล้ายๆคือมีคนมาผลักข้างผม วูบนึงผมก็เลย เอ๊ะ อะไรมาผลัก มาดัน เรียกมาซุก บ้านผมเรียกมันมาซุกไปอย่างนี้ คันว่าตามภาษาพวกเราก็เรียกมาผลักมาดันอย่างนี้ อะไรมาผลักดันเราก็มองเห็น มองมันเลยไม่เห็นอะไร เอ๊ะ อะไรมาผลักดันเรา ผมก็เดินไปอีก ไม่นานครับ เดี๋ยวมันก็คิดวูบขึ้นมาอีกแล้วครั้งที่สองนี่ครับ เอ๊ะ มันมาจากที่ไหน ผมไม่รู้ แต่ผมรู้มันคิดทีนี้ แต่ผมไม่รู้สมุฏฐานของผมคิดครับ อันนี้ พอดีมันคิดวูบขึ้นครั้งที่สามนี่ผมเห็น ผมรู้ ผมเข้าใจ ตอนนี้ครับ เมื่อผมเห็น ผมรู้ ผมเข้าใจแล้ว ผมก็ทำ เหมือนแมวกับหนูอย่างที่ผมเคยพูดนะครับ เดินไป กลับไปกลับมา ผมก็เอาสติมาคอยดูความคิด หรือว่าเอาจิตมาดูความคิดว่าอย่างก็ได้ หรือว่าเอาจิตดูจิตว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ พอได้มันคิดมาปุ๊บเห็นปั๊บ มันคิดมาปุ๊บเห็นปั๊บ เหมือนแมวกับหนูเนี่ย หนูโดดออกมากระโจนมา แมวมันโดดจับหนูอย่างแรง หนูกระดิกตัวไม่ได้ครับ เมื่อผมเป็นอย่างนั้นผมก็เลยเห็นสมุฏฐานของความคิดของผม เรื่องนี้ครับ พอดีผมเห็นความคิดของผมไม่นานครับ มันปรากฏตัวของผมนี่เบาขึ้นมา นี่ว่า เบากาย เบาวาจาเบาใจว่าอย่างนี้ก็ได้ครับ ว่าตามตัวหนังสือแต่ว่ากายละหุตาเรียกว่ากายเบา จิตตาละหุตาเพิ่นว่าอย่างนั้นครับ ตามตัวหนังสือแล้วผมก็ไม่อยากพูดกับตำรับตำราครับ ถ้าพูดในเป็นวิธีปฏิบัติ อย่างที่ผมปฏิบัติมาจริงๆนี่ผมก็ต้องพูดตาม ที่ผมรู้มาจริงๆนั่นแหละครับ จึงผมกล้ายืนยันรับรองคำสอนของพระพุทธเจ้า ผมปฏิบัติ ผมที่เอามาเล่านี่ผมก็กล้ายืนยันรับรองคำพูดของผมว่ามันไปตรงเอากับคำพูดของพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยครับ ตอนที่ผมรู้รูปนามนั้น ผมรู้จักเรื่องสมมุติรู้จักจริงๆครับ ผมไม่งมงาย ผมเลิกในขณะนั้นผมสูบบุหรี่ครับ ผมติดบุหรี่ ผมเห็นทุกข์จริงๆครับ ทุกข์นี่ปะโถ หายใจเข้ากระทุกข์ หายใจออกกระทุกข์ กลืนน้ำลายกระทุกข์ อะไรทุกข์ทั้งนั้น ผมเลิกได้ครับ เลิกบุหรี่เลิกในขณะนั้น วินาทีนั้นก็ได้ครับ เกิดความรู้ขึ้นมาความไม่รู้มันหายไปทันทีครับ เหมือนกับมืด ที่เราอยู่ที่มืดจุดไฟขึ้นความมืดมันหายไปเองอย่างนี้ครับ ตอนนั้นยังไม่ทำลายความหลงผิดได้ครับ ส่วนความโกรธความโลภความหลงนี้ผมยังไม่รู้ เพราะผมกำลังทำข่าวนั้น มันรู้เรื่องสมมุติครับอันนี้ ตอนผมรู้ความคิดนี่แหละครับ ตอนผมรู้ความคิดเห็นความคิดเข้าใจความคิด รู้สมุฏฐานของความคิดที่เกิดของความคิดนี่แหละครับ ผมเลยนึกว่าความโกรธความโลภความหลงนี้ผมทำลายได้อย่างน้อยที่สุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเข้าใจอย่างนั้นมันเบาตัวขึ้นมา ถ้าพูดตามอุดมการณ์ผมในขณะที่ผมกำลังทำอยู่นั้น ผมเข้าใจว่าผมทำลายสิ่งเหล่านั้นได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะผม แน่ใจที่สุดเลย ถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่รู้ ว่าอย่างนั้น แต่วิธีผมทำมานั้น มันไม่ไม่เข้าใจอย่างนี้ครับ อันนี้มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น อันนั้นมันก็ไม่ใช่อันนี้ มันเป็นคนละเรื่องนะครับ แต่คนอื่นน่าจะเป็นยังไงไม่ทราบครับ ตอนนี้เนี่ยครับ ผมก็เลยรู้ว่าความเป็นพระนั้น มันไม่ได้อยู่กับเพศ มันไม่ได้อยู่กับการบวชการโกนหัวนุ่งเหลืองห่มเหลืองอะไรทั้งหมด ผมเข้าใจในขณะนั้นผมเข้าใจว่าผมเป็นพระได้จริงๆผมรับรองว่าโอ้พระมันเป็นอย่างนี้มันต้องจิตใจเปลี่ยนอย่างนี้ เปลี่ยนจากสภาพความโง่มาอยู่ความฉลาดเปลี่ยนจากสภาพความไม่รู้มาอยู่ความที่รู้เปลี่ยนจากสภาพความหนัก มาอยู่ความเบา เปลี่ยนจากสภาพความเป็นปุถุชนมาอยู่ความเป็นอริยบุคคลผมเข้าใจอย่างนั้นจริงๆครับเรื่องนี้รับรองได้ ปฏิบัติอย่างนี้ครับ ผมรับรองคำพูดมาตั้งแต่วันนั้นแหละครับจนถึงบัดนี้ครับ ตอนนี้ผมรู้จักวิปัสสนูแล้วบัดนี้ครับ โอ้ที่เราเป็นกลางวันนี่แม้เราเป็นวิปัสสนู ปาโทวิปัสสนูนั่นเป็นอย่างนี้ผมเข้าใจจริงๆ ผมจึงไปเห็นคนเป็นวิปัสสนูผมเข้าใจทันที ใครจะเป็นมาจากที่ไหนผมก็รู้เพราะผมเข้าใจผมเป็นผมรู้ครับ ผมก็มานึกว่าคนทุกคนมันต้องเป็นอย่างนี้ นี่แหละผม ปฏิบัติธรรมะเบื้องแรกขอเตือนจิตสะกิดใจ ของเพื่อนที่ สนใจในการปฏิบัติธรรมครับ เมื่อเรารู้รูปนาม รูปธรรมนามธรรม หรือรู้เรื่องสมมุตินี่แหละครับมันเกิดปัญญาขึ้นมาอันของจริงแท้ๆนะคือว่ารู้รูปรู้นาม รู้รูปธรรมรู้นามธรรม รู้รูปโลกนามโลกรู้ทุกขังอนิจจังอนัตตารู้สมมุติ รู้ศาสนารู้พุทธศาสนารู้บาปรู้บุญอันนี้รู้แค่นี้จบเลยครับ ถ้ามันรู้ออกจากนี้ไปความรู้อันนั้นเป็นความรู้ของวิปัสสนู วิปัสสนูอุปกิเลส ตามครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังในขณะเมื่อเราเป็นเราไม่รู้ครับ ตอนผมมารู้จิตรู้ใจผมทำลายเรียกว่าผมทำลายก็ได้ครับ ทำลายความหลงผิดคือทำลายความโกรธความโลภความหลงนี่เนี่ยครับผมรู้ผมเห็นผมเข้าใจซาบซึ้งจริงๆครับเรียกว่าญาณปัญญาหรือปัญญาญาณเกิดขึ้นก็ได้ หรือว่าวิปัสสนาเห็นแจ้งรู้จริงก็ได้ครับ ก็เลยรู้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรู้จริงๆเรื่องนี้ครับเวทนาไม่ต้องมีทุกข์สัญญาไม่ต้องมีทุกข์สังขารไม่ต้องมีทุกข์วิญญาณไม่ต้องมีทุกข์ผมเลยรู้จักอันนี้เป็นรูปสี่ ไม่ใช่เป็นรูปห้าขันธ์สี่ว่าแต่ผมเข้าใจอย่างนี้ครับเข้าใจจริงๆครับเรื่องนี้ครับ เมื่อจิตใจเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ยครับผมเรียกว่าเป็นปฐมฌานจริงๆทีแรกเมื่อผมรู้รูปนามผมเข้าใจว่าผมได้ปฐมฌานอันนั้นไม่ถูกต้อง ที่ผมว่าพูดผมเองนะเรื่องนี้ ที่ผมพูดนี่บางคนอาจจะเข้าใจว่าผมนี่พูดอวดอุตริมนุสสธรรม คือธรรมอันยิ่งของมนุษย์ ที่ไม่มีในตน อันนั้นเป็นเรื่องสมมุติผมเข้าใจทันทีครับ บัดนี้ผมพูดนี่ผมไม่ได้พูดอวดครับ ผมพูดความจริง พูดอุตริมนุสสธรรม คือธรรมอันยิ่งของมนุษย์ที่มันมีในเรา ธรรมอันนี้มันมีในคนครับ แต่คนไม่รู้ไปพูดขึ้นมานั้นเรียกว่าพูดอวด ถ้ามันรู้จริงๆไม่เป็นการพูดอวดครับ เรื่องนี้ครับ รู้ตอนนี้มันก็เลยยัง ยังไม่แจ่มใสแต่รู้แล้วครับ มันเกิดปีติครับบัดนี้ มันเกิดปีติภูมิใจในความรู้ในอารมณ์ของตัวเอง เห็นเป็นอารมณ์อย่างนั้นจริงๆครับเรื่องนี้ อันนี้ผมก็เลยหมดทุกเรื่องความโกรธความโลภความหลงนี้มันไม่ได้มีแล้ว ฉะนั้นเรื่องความโกรธความโลภความหลงนี้ ถ้าหากเราเห็นชีวิตจิตใจของเราจริงๆแล้วมันกลัวจริงๆครับ ผมเข้าใจเรื่องนี้ อันนี้จิตใจผมเปลี่ยนครั้งที่หนึ่ง แต่เมื่อผมรู้รูปนามนั้นเป็นจิตใจรู้สมมุติ แต่มันยังทำลายความหลงผิดสิ่งนี้ไม่ได้ เมื่อผมเดินอยู่นั้นเนี่ยครับ ในระยะตอนนั้นจิตใจผมเปลี่ยนสองครั้งครับ อันนี้รับรองจริงๆครับเรื่องนี้ ผมจึงยืนหยัดพูดอย่างนี้มาตลอด มา พูดที่ไหนผมต้องพูดอย่างนี้ ความจริงมันเป็นอย่างนี้ การศึกษาเล่าเรียนทางทฤษฎีนั้นดีแล้ว แต่